ไล่ยุคมาให้เห็นว่ากว่าจะเป็นตำนานต้องซ้อมมือกับเพลง กับเพลงครูเพลงไหนนะคะถึงจะทำให้ชื่อของโป่งปฐมพงศ์สมบัติพิบูลยังโลดแล่นเป็นเบอร์ต้นของวงการเพลงร็อกไทยมาเกือบครึ่งศตวรรษค่ะเริ่มตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ กันเลยย้อนไปเป็นวัยที่คลั่งไคล้วงฮาร์ดร็อก hair band จากฝั่งตะวันตกนะคะไอหนุ่มผมยาวแน่นอนนะคะแล้วก็เริ่ม cover วงดังทั้ง Black Sabbath และ Zeppelin Deep Purple นะคะนี่จึงเป็นโชว์เปิดเวทีในนามวงนาอ้อนวงดนตรีสมัยยังเรียนอยู่วงแรกก็มีพี่โป่งร้องนำค่ะพิทักษ์พิทักษ์ศรีสังมือเบสนะคะที่อยู่ด้วยกันอีกหลายวงและพี่สายจุมพจน์กระบวนยุทธมือกีตาร์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวงเนื้อกับหนัง Flesh and Skin ด้วยก็เป็นวงฮาร์ดร็อกเฮฟวี่เมทัลภาษาไทยวงแรกๆของบ้านเราค่ะ ซึ่งทั้งสามสมาชิกได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งในรอบหลายสิบปีนะคะคอนเสิร์ตที่คุณผู้ชมเห็นอยู่โป่ง สี่สิบเจ็ด ปี Rock Never Dies ค่ะก็ทำให้แฟนเพลงพี่โป่งได้เห็นจุดกำเนิดร็อกสตาร์เมืองไทยก่อนจะตามมาด้วยวง Inferno ในยุคต่อมานะคะที่มือมือกีตาร์พี่น้อยเอกชัยวิมลแก้วซึ่งไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกามา ยี่สิบห้า ปี แล้วกลับมาบินมาเลยจองตั๋วมาเฉพาะคอนนี้ค่ะจนมาถึงยุคที่พี่โป่งฝีมือเข้าตาได้เซ็นสัญญาสังกัดค่ายใหญ่ในนามวงโซดาเปิดประตูดนตรีร็อกในตลาดเพลงไทยร่วมกับโอโอลานพรหมใจที่ต่อมา tag team การสร้างตำนานคุณผู้ชม The Olan Project แน่นอนมีเพลงดังค่ะอย่าหยุดยั้งเพลงนี้ค่ะ
อย่าไปแค่ถึงเรื่องราวในครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันช้ำใจ
การเนี่ยนะคะไม่มีท้อไม่มีถอยแน่นอนอย่าหยุดยั้งค่ะซึ่งคอนเสิร์ตช่วงแรกปูทางให้รู้จักที่มาที่ไปให้เห็นว่าหลายคนเนี่ยลาเวทีไปนานก็จริงแต่พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยวาดลวดลายวัยเก๋าค่ะก่อนคอนเสิร์ต สี่สิบเจ็ด ปี Rock Never Dies จะเดือดสุดขีดนะคะเมื่อมาถึงเพลงในยุคของวง The Sun แล้วก็หินเหล็กไฟย้อนไปประมาณ สามสิบ กว่าปีก่อนคืออัลบั้มวงร็อกวงแรกของไทยยอดขายเกินหนึ่งล้านก๊อปปี้นะคะไม่ธรรมดานะคะเพลงดังเขาเยอะค่ะยอมนางแมวเพื่อเธอพลังรักนะคะนอกจากนี้เพื่อให้มันเต็มอรรถรสเขาก็เสริมทัพด้วยนักดนตรีระดับพระกาฬค่ะพี่ป๊อปจักรินมือกีตาร์ฮีโร่ฝีมือนี่จัดจ้านเลยทีเดียวก็ส่งให้ชื่อของโป่งปฐมพงศ์ขึ้นแท่นเป็นตำนานร็อกเกอร์แห่งยุคที่ครบเครื่องจริงๆทั้งเสียงร้องทรงพลังลีลา entertain สุดมันบนเวทีตลอดจนฝีมือการแต่งเนื้อร้องคือหลายเพลงเนี่ยขึ้นหิ้งอมตะนะคะจนถึงทุกวันนี้ยังติดหูเด็กรุ่นใหม่อยู่คือคอนเสิร์ตเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่รุ่นใหญ่รุ่นเก่านะคะยังหอบลูกจูงหลานมาด้วยวัยรุ่นฟันน้ำนมมาให้ใจให้กำลังใจลุงโป่งค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีเพลงหวาดระแวงกลายเป็นเพลงฮิตหน้าเสาธงนะคะซึ่งสำหรับแฟนเพลงบางคนยังถือโอกาสนี้มาประมูลโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นสมาชิกวงก็ไม่มีโอกาสแบบนี้ง่ายๆนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้ยังไงตั้งใจโหเท่าไหร่นะสองหมื่น
จริงๆตั้งใจไว้น่าจะเยอะกว่านี้ครับ ตั้งไว้น่าจะประมาณห้าหมื่นนะครับ แต่ก็ดีใจครับที่ได้ที่ได้ <laughs> ราคานี้ ชอบเสียงร้องของเขาครับ เสียงแหลมเสียงสูงเนี่ยครับ คือแบบ น้อยคนที่จะทำได้ครับ แล้วก็ พี่โป่งเคยไปออกรายการหลาย ๆ รายการนะครับ ก็มีความเป็นตลกนะครับ มีความเป็นกันเอง ผมชอบเขาลักษณะเฉพาะตัวตัวของอันเนี้ยเขาของเขาครับ
เส้นทางที่ผ่านมาเหมือนแกมีความตั้งมั่นที่จะเดินสู่วงร็อกเลย แกร่วมกับเพื่อนแกพี่พิทักษ์ศรีสัง ทำวงอินเฟอร์โนทำวงนาออนมาเรื่อยๆ แล้วก็เจอกับพี่โอโอลาน แล้วก็มาเจอรุ่นน้องๆ เช่นพี่ป๊อปพี่โตอย่างเงี้ยครับ ก็หล่อหลอมทำให้แก สามารถขับเคลื่อนวง วงการเพลงร็อกในช่วงระยะเวลาต่างๆกัน เนื้อร้องที่มันแตกต่างจากวงร็อกทั่วไป วงร็อกจะมีเรื่องของเอ่อ อะไรอะความรุนแรงนะครับ หรือว่าเรื่องเพศเรื่องอะไรแต่พี่โป่งไม่ใช่พี่โป่งจะเป็นความ soft จะเป็นใช้ใช้ภาษากวี
ก็ หนู congratulate ป๊าแล้วกัน ก็ดีใจกับคุณพ่อด้วยนะคะคอนเสิร์ต สี่สิบเจ็ด ปี นี่
งานใหญ่ค่ะเล่นไปกว่า สามสิบ เพลงนะคะ ก็เลยมีคนใกล้ชิดมาช่วยพี่โป่งร้องกันหลายคนค่ะ นี่ลูกสาวคนสวย ลูกไม้ใต้ต้นน้องแองจี้ฐิติชานะคะ เคยเดบิวต์เป็นศิลปิน T-Pop มาแล้ว พี่มาโนชพุตานก็มาทำงานร่วมกันตอนเป็น The Olan Project ค่ะ คุณมาลินดาเฮอร์แมนหรือว่าย่าลินนะคะยูทูบเบอร์นักดนตรีสูงวัยเจ้าของเพจหญิงชารากับหมาน้อย ก็ผูกพันกับพี่โป่งมาตั้งแต่สมัยทำวงโซดาค่ะ แล้วก็คุณขุนทองอัศนีผู้ที่แต่งเพลงสุดมันค้างคาวไฟก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ ร่วมปิดท้ายคอนเสิร์ตใหญ่โชว์ให้เห็นว่า สี่สิบเจ็ด ปีของพี่โป่งเนี่ยคำว่า Rock Thai Never Dies เนี่ยคือของแท้